โครงการพัฒนาองค์กรแห่งนวัตกรรม Innovative Organization เป็นหนึ่งในโครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำเนินการโดยคณะกรรมการพัฒนาองค์กรแห่งนวัตกรรม มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รุ่งโรจน์ พงษ์กิจวิทูล ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายเทคโนโลยีการศึกษา และการพัฒนาความเป็นสากลเป็นประธานโดยมีตัวแทนจากคณะ ศูนย์ สำนัก สถาบัน และหน่วยงานในมหาวิทยาลัยเป็นกรรมการ ร่วมกันขับเคลื่อนการสร้างองค์กรแห่งนวัตกรรม โดยใช้แนวคิดด้านการจัดการความรู้มาเป็นกลไกในการดำเนินงาน กลุ่มเป้าหมายคือหน่วยงานภายใน และหน่วยงานภาคีภายนอกมหาวิทยาลัย โดยมีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง สร้างการมีส่วนร่วมของหน่วยงานทั้งภายในและภายนอก สอง สร้างเครือข่ายการจัดการความรู้ที่เป็นหน่วยงานจากภายนอก และ สาม สนับสนุนให้หน่วยงานมีการประเมินผลกระทบของการนำความรู้ไปใช้ มีแนวทางการดำเนินโครงการ สี่ ขั้นตอนคือ หนึ่ง วิเคราะห์ สอง วางแผน สาม ดำเนินการ และ สี่ สะท้อนผล โดยผลการดำเนินงานในปีงบประมาณนี้ มีหน่วยงานเข้าร่วมจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสอง หน่วยงาน เป็นหน่วยงานจากภายใน เก้า หน่วยงาน และภายนอก สิบสาม หน่วยงานได้นวัตกรรมแนวปฏิบัติที่ดี สามสิบสาม ผลงาน จากหน่วยงานภายใน สิบเจ็ด ผลงาน และหน่วยงานภายนอก สิบหก ผลงาน แบ่งเป็น สี่ กลุ่มดังนี้ หนึ่ง กลุ่มการสอน จำนวน สิบสาม ผลงาน การพัฒนาบทเรียนออนไลน์ e-learning สำหรับนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ผลงานโดย สาขาวิชาพุทธศาสนศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา บทเรียน สเต็ม เรื่อง Hand Free Door Opener ผลงานโดย โรงเรียนสุรวิวัฒน์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ เพื่อกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยใช้เทคโนโลยีแบบผสมผสานในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ผลงานโดย สาขาวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย สำนักวิชาสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี การประยุกต์ใช้สื่อและวิธีการจัดการเรียนการสอน รายวิชาปฏิบัติการ ภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ผลงานโดย คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา แนวปฏิบัติที่ดีด้านการจัดการความรู้สายวิชาการ รูปแบบการสอนภาคปฏิบัติเพื่อให้ผู้เรียนเกิด Transformative Learning เพื่อพัฒนาพฤติกรรมการบริการด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ของผู้เรียน วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี นครราชสีมา ผลงานโดย วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี นครราชสีมา สร้างเมล็ดพันธุ์ผ่านเทคโนโลยี ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ผลงานโดยโรงเรียนบ้านคอนบุรี นครธรรมโคสิตวิทยาคาร การพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ในรายวิชาวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์จีน ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ด้วยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้เกมเป็นฐานหรือ จี บี แอล ผลงานโดยกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนโนนสูงศรีธานี แนวปฏิบัติที่ดีในการปรับวิธีเรียน เปลี่ยนวิธีสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลงานโดย โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา การใช้แบบฝึกทักษะคัดลายมือ เพื่อพัฒนาการเขียนตัวอักษรไทยให้งดงาม เสน่ห์อักษร รักภาษาไทย อ่านเขียนได้ ลายมือสวย ผลงานโดย โรงเรียนบ้านเก่าค้อ สอง กลุ่มการวิจัย จำนวน สาม ผลงาน ยาแปดขนานสังหาร เอ็น ซี ดี นวัตกรรมด้านสุขภาพ ผลลัพธ์จากการวิจัยเชิงปฏิบัติการ ผลงานโดย คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา การพัฒนาความเข้าใจทางคณิตศาสตร์ของนักเรียน เรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิติ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ โดยใช้แนวคิดการประเมินเพื่อการเรียนรู้ ผลงานโดย โรงเรียนโนนสูงศรีธานี สาม กลุ่มการบริหารจัดการ จำนวน เก้า ผลงาน เทคนิคการสื่อสารในการประสานงานอย่างมีประสิทธิภาพ ผลงานโดย สำนักงานคณบดี คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา แนวปฏิบัติที่ดีในการบริหารจัดการ การจัดทดสอบภาษาอังกฤษรูปแบบออนไลน์ผ่านโปรแกรม Zoom ในสถานการณ์ไม่ปกติ ศูนย์บริการการศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรานารี ผลงานโดย ศูนย์บริการการศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรานารี การจัดการความรู้เพื่อการพัฒนาระบบ Smart เอส เอช ซี ผลงานโดย สถานกีฬาและสุขภาพ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรานารี ร่วมมือ รวมพลัง สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การวิจัยเชิงปฏิบัติการ ผลงานโดย โรงเรียนโนนสูงศรีธานี ปรับรูปแบบการสอบสัมภาษณ์ รับนักศึกษาตามระบบ ที แคท ในยุคความปกติใหม่ ผลงานโดย ภาควิชาจุลชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี การบริหารจัดการโรงเรียนสุขภาวะด้วยรูปแบบ บี เค เค Model โดยใช้หลักสี่ร่วม ปัจจัยสู่ความสำเร็จ ผลงานโดยโรงเรียนบ้านเก่าค้อบริหารจัดการสานต่อร่วมใจ นิเทศภายในด้วยโควิดโมเดล ผลงานโดยโรงเรียนบ้านหนองหินโคน สี่ กลุ่มนวัตกรรมการพัฒนาจำนวน แปด ผลงาน ถอดรหัส รหัสวิทย์น้ำโบราณ เทคโนโลยีชุมชนคนโคราช ผลงานโดย สำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา การเตรียมความพร้อมสู่การทำงานของนักศึกษาพิการ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ผลงานโดย ศูนย์การศึกษาพิเศษ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา การพัฒนาโปรแกรมส่งเสริมกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้แหล่งเรียนรู้ด้านธรรมชาติวิทยา และบรรพชีวินวิทยาเป็นฐาน ผลงานโดย สถาบันวิจัยไม้กลายเป็นหิน และทรัพยากรธรณีภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ระบบซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ผลงานโดย สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา นวัตกรรมสื่อการสอนทันใจ เพื่อครูและนักเรียนไทยได้ก้าวหน้าในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผลงานโดย กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนจักราชวิทยา ทั้งนี้ได้มีการจัดงานมหกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เอ็น อาร์ อาร์ ยู Show and Share สองพันยี่สิบเอ็ด ผ่านระบบออนไลน์ ถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศ เพื่อนำนวัตกรรมแนวปฏิบัติที่ดีไปเผยแพร่ให้ได้รับทราบอย่างแพร่หลาย และเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่หน่วยงานที่สร้างสรรค์ผลงานได้เป็นอย่างดี จนเป็นที่ประจักษ์ ได้จัดให้มีการประกวดและมอบรางวัล เอ็น อาร์ อาร์ ยู Best Practice สองพันยี่สิบเอ็ด ให้กับแนวปฏิบัติที่ดีทั้ง สี่ กลุ่ม โดยมีผลรางวัลดังนี้ นอกจากนี้ผลงานที่ส่งเข้าร่วมยังได้ถูกเผยแพร่ในรูปแบบของอีบุ๊กและคลิปวิดีโอในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาและ Facebook Fanpage เอ็น อาร์ อาร์ ยู Show and Share และช่องทางอื่นๆ เพื่อเป็นคลังความรู้และเป็นขุมทรัพย์แห่งนวัตกรรม เพื่อให้ผู้สนใจได้นำไปศึกษาและปรับใช้ในองค์กรได้อีกด้วย จากผลการดำเนินงานดังกล่าว ทำให้เกิดการนำแนวคิดด้านการจัดการความรู้ไปใช้ให้เกิดระบบและกลไกในการผลักดันให้มีการสร้าง ใช้ และเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การมีส่วนร่วม เกิดเครื่องมือที่สามารถใช้ในการประเมิน Impact ขององค์ความรู้ และแนวปฏิบัติที่ดี เกิดการพัฒนาประสิทธิภาพการทำงาน ทำให้เกิดเครือข่ายการจัดการความรู้จากหน่วยงานทั้งภายในและภายนอก ทั้งในระดับอุดมศึกษา มัธยมศึกษา และประถมศึกษา ซึ่งสามารถนำแนวปฏิบัติที่ดีเหล่านี้ไปบูรณาการกับการดำเนินงานได้ทุกส่วน ทุกระดับ อย่างเป็นรูปธรรม ก่อให้เกิดเป็นการพัฒนาองค์กรแห่งนวัตกรรมอย่างแท้จริง